สิ่งต่อมาครับผมถามมีพรรคไหนบ้างที่พูดถึงการจะ ยกเลิกหรือลดสวัสดิการของสส และสว เราไปชุมนุมพวกเราเนี่ยประชาชนเนี่ย ขึ้นรถไปกันเองนั่งรถไปกันเองเนี่ยเอาข้าวไปกันเองอยู่ข้างสภาเนี่ยแต่คนในสภาเนี่ยกินข้าววันละ1,000 บาท ด้วยภาษีของเรา มีพรรคไหนพูดไหมฮะมีนี่แหละฮะพรรคไทยภักดีครับ นโยบายชัดเจนครับลดสวัสดิการบำนาญสสสวหรือแม้แต่ค่าอาหารกลางวันรวมกระทั่งถึงค่าใช้จ่ายของผู้ช่วยสสที่มีเกินความจำเป็นและไม่มีความสำคัญใดๆคุณดูนะฮะ สภาที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้อะไรจากสส จากผู้ช่วยสสที่หมดเงินเดือนไปเท่าไหร่ที่หมดค่าอาหารกลางวันไปวันละ1,000 บาทเท่าไหร่มีสิ่งไหนที่สร้างความเจริญหรือสร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศชาติบ้าง